สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะที่วัดหนองจับเต่านะคะ กันสัก 5 นาทีนะคะ สักแป๊บหนึ่งแหละนะคะ เพราะว่าพอดีตอนที่เราไปที่เขาชีจันทร์นะคะ ที่ผ่านตรงนี้แหละ แล้วก็เห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็นวัดสีขาวๆนะคะ ในใจยังแอบคิดเลยว่า เอ๊ะ อาจารย์เฉลิมชัยมาสร้างวัดที่นี่หรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า ลักษณะ คือถ้าเห็นวัดขาวๆเมื่อไหร่นี่จะเอ๊ะขึ้นมาทันทีนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าลักษณะการสร้างอุโบสถเนี่ย หรือแม้กระทั่งทุกคนเห็นซุ้มประตูนี่ไหม เนี่ยมันจะมีความแบบ แต่ซุ้มประตูยังไม่เท่าไหร่นะ ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าในส่วนของวิหารอุโบสถอะไรอย่างเงี้ย มันมีความเป็นแบบสีขาวๆ แล้วก็มีความเป็นขดๆอะไรเงี้ยใช่ไหม ไอ้พวกลวดลายปูนปั้นน่ะ เราก็เลยเข้าใจว่าเหมือนวัดทางเหนือมาสร้างเลยเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออย่างงี้ค่ะทุกคน มันมีประวัตินะคะ คือถึงแม้ว่าจะไม่เคยมาเลยนะคะ มาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใด เพราะเรามีอากูนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ก็อย่างงี้ค่ะ วัดหนองจับเต่านะคะทุกคน เขาบอกว่าเริ่มมีประวัตินะ ใช้คำว่าเริ่มมีประวัติ ก็หมายความว่าสืบขึ้นไปเนี่ย ไม่น่าจะแบบหลายร้อยปีขนาดนั้นอะทุกคนเข้าใจใช่ไหม วัดเนี้ยดูแป๊บเดียวก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นวัดใหม่อยู่แล้วแหละนะคะทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ย หลังสงครามโลกครั้งที่ 2นะคะ มีพระธุดงค์นะคะ มาปักกลดอยู่ที่บริเวณเนี้ยนะคะ ที่เขาเรียกว่าบ้านหนองจับเต่าเนี่ย ชื่อว่าพระอาจารย์พลอย พระอาจารย์พลอยนะคะ มาปักกลดแล้วก็ทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมว่าในสมัยก่อนน่ะถ้ามีพระสงฆ์อยู่ในพื้นที่ใช่ไหม ชาวบ้านก็ต้องทำบุญแล้วก็เลื่อมใสศรัทธาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะ ถูกไหม บวกกับว่าในเวลานั้นเนี่ยที่บริเวณบ้านหนองจับเต่าแห่งนี้เนี่ย มีทหารไทยมาตั้งทัพอยู่นะคะ แล้วก็มาฝึกทหารอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็พักอยู่ที่บริเวณบ้านหนองจับเต่าแห่งนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ หลังจากเราเสร็จสิ้นสงครามแล้วใช่ไหมคะ ทหารเนี่ยก็ได้เปลี่ยนนะคะ ไปอยู่ที่สัตหีบ เราก็เลยจะเห็นว่าณปัจจุบันนี้สัตหีบกลายเป็นฐานทัพของทหารไปแล้ว นึกภาพออกใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นว่าทหารก็เลยไปอยู่สัตหีบ ทีนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ว่างลงนะคะ ทหารไม่อยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้ ชาวบ้านก็เลยร่วมกันซื้อที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถวายพื้นที่ตรงนี้ให้สร้างวัดหนองจับเต่าวัดนี้ขึ้นมานะคะ ณ ปัจจุบันนี้ในเขตพื้นที่ของวัดหนองจับเต่าเนี่ย ก็จะสังเกตว่ามีการสร้างสิ่งปลูกสร้างเต็มพื้นที่หมดแล้ว หลวงพ่อ มงคลโชคนะคะ <laughs> มีสตันไปนิดหนึ่งนะคะ หลวงพ่อมงคลโชคนะคะเมื่อสักครู่นี้อยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็น ก็น่าจะเป็นไฮไลท์แหละนะคะทุกคน ก็คือเป็นพระพุทธรูปสีขาวองค์นี้นะคะ มีนามว่าพระพุทธพร ศรีอัศวมุนีนะคะ ทุกคนคะ แล้วมันก็มีข้อมูลอีกแบบอีกข้อมูลอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนที่อยากจะบอกก็คือว่า วัดเนี้ยคุณชนสวัสดิ์อัศวเหมะ ท่านมีส่วนร่วมในการสร้างนะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นผู้ที่แบบมา เหมือนกับบริจาคเงินในการทำบุญด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันมีข้อมูลบอกอยู่ว่าตอนปี 2561 เนี่ยคุณชนสวัสดิ์ใช่ไหมคะ บวกกับชาวบ้านนะคะ ที่เหมือนกับว่าช่วยกันแบบ สร้างวัดอันเนี้ยนะคะ ทุกคนก็น่าจะมีการทำบุญหรือว่า แต่ที่นี่ก็คือมีการทำบุญอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีการทำบุญ มีการแบบว่า รวบรวมเงินอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เพื่อเป็นการที่จะสร้างวัดนี้ให้แบบเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้ามาในวัดนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ย มีทุกสิ่งทุกอย่างเต็มพื้นที่หมดแล้วนะคะ แต่จริงๆไฮไลท์สำคัญกลับไม่ใช่พระพุทธรูปยืนขาวเมื่อสักครู่นี้นะคะ กลายเป็นอันนี้ นี่พญาเต่าค่ะทุกคน ก็ชื่อวัดหนองจับเต่าถูกไหมคะ แล้ว เวลาที่มาวัดเนี้ย จุดมุ่งหมายของคนที่มาเนี่ยคือเขาจะมาลอดท้องเต่าอันนี้แหละทุกคน เนี่ยเต่าที่อยู่ในโดมอันเนี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าในนี้จะมีสิ่งปลูกสร้างหลายอย่างก็ตามมีพระพุทธรูปในอุโบสถ มีพญานาคด้วยใช่ไหมพญานาคนี่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะคะทุกคน แต่ว่าไฮไลท์สำคัญอยู่ที่เต่านี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีคนมาลอดท้องเต่าอยู่เรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ เพราะที่นี่เป็นวัดสายมูด้วยนะคะ เป็นวัดสายมู ของชลบุรีวัดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ก็โอเคค่ะทุกคน อันนี้คือผ่านมาแค่แวบหนึ่งนะคะ แล้วก็ถือโอกาสเข้ามาเดินดูบริเวณวัดหนองจับเต่าแห่งนี้ด้วยนะคะ ใครที่ อยากจะมาเที่ยวนะคะ หรือก็รู้สึกอยากจะมาลอดท้องเต่าให้เป็นสิริมงคล ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็มาเที่ยวกันนะคะสำหรับวันนี้คืออย่างที่บอกกันคือกี้ผ่านมานะคะ มีเวลาแค่นิดเดียวก็พาทุกคนเดินดูบรรยากาศรอบๆของที่วัดหนองจับเต่าแห่งนี้นะคะ ทุกคน จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะทุกคน ที่สถานที่ต่อๆไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ